เราไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวขับรถมาเอง แล้วหอบงานปึ้งใหญ่ มาด้วยตัวเอง แล้วก็มาวางแล้วบอกว่า เราไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ทรงตรวจอย่างละเอียดเป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลย คือพระมหากษัตริย์ ที่ทุ่มเทกับทุกอย่างอย่างละเอียดอย่าง ละเอียดทุกอย่างแล้วทุ่มเทมากๆเลย นั่นแหละคือที่มาและเหตุ ที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องถวายชีวิตตัวเอง ถวายชีวิตตัวเอง ตั้งใจวันนั้นเลยว่า เสร็จพระมหาชนก กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้านแล้วกูจะมาทำ กูจะทำสิ่งที่ พระองค์ท่านปรารถนา สร้างให้ จนวันตาย ทุ่มเท จะทำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลของท่าน กูตาย ทุ่มเททำจนวันตาย นี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่สุดตั้งแต่ผมเด็ก